อย่างหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยสองอย่างเลย โภคทรัพย์เยอะบริวารเยอะ แม่ชีอยู่กับท่านกี่ร้อยอะ พระกับชีรวมกันเป็นพันคนนะ ในวัดอะแล้วก็มีเงินเลี้ยงวันหนึ่งต้อง ใช้เงินกี่แสนวันละ200,000วันละ200,000 400,000นะประมาณเนี้ย400,000เลี้ยงข้าวคนในวัดอะ บิณฑบาตยังไงพอคนเป็นพันคนมันไม่พอหรอกแล้วแถวนั้นกันดารอย่างแต่หาอุบล โคตรกันดาร แล้วก็ลึกแต่ถ้าก็ไปบิณฑบาตทุกวันนะก็เอาพระไปเป็นร้อยแต่เดินเรียง นี่โภคทรัพย์ท่านมีคนมาบริจาคเยอะแยะก็หุงข้าวเลี้ยงอะไรกันนั้นก็มีโรงครัวโรงเรือนดูแลคนดูแลตลอดทุกวัน ท่านทำบุญด้วยการให้ทาน จากเงินที่ท่านรับบริจาคมาบริจาคให้กับโรงพยาบาลสังคมน้ำท่วมปีหนึ่งนะท่านตั้งงบไว้1 ปี ไม่เกิน120 ล้าน ไม่เกินปีละ120 ล้านนั่นหมายความว่าถ้าทำอีกเกินไหม ท่านเลยตั้งมีแต่คนตั้งไว้ว่าปีนี้จะให้ได้120 ล้านแต่ท่านตั้งไม่ให้เกิน120เพราะไม่งั้นมันจะเกินไปเรื่อยไงเพราะเงินมันมากมันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยท่านก็จาคะหมดสละหมดบริจาคหมดทานหมด ให้หมด รถพยาบาลแจกที่เป็นร้อยคันพันคันต่อปีอย่างเงี้ย บริจาคไปได้ยังไงเนี่ยคนโภคทรัพย์เยอะ หลวงตาสินทรัพย์เนี่ยอาจารย์ยอมเรื่องโภคทรัพย์เลยไม่มีใครสู้ท่านได้เลยเถียงไม่ได้เลยเรื่องนี้ท่านโภคทรัพย์โคตรดีแล้วดูนะ ท่านบวชกี่พรรษา ยังไม่เต็ม10 พรรษาเลย ท่านดังตั้งแต่พรรษา6อ่ะ พรรษา6ก็เริ่มดังขึ้นมาแล้วอ่ะพรรษา6ท่านบวชมา5 พรรษาพรรษาที่6คนเริ่มเอากล้องไปตั้ง พรรษา5พรรษา6อย่างเงี้ยเพราะว่าพรรษาที่6ท่านเริ่มพูด ก่อนนี้ท่านไม่พูดเพราะว่าท่านรักษาพระวินัย พรรษา6เริ่มพูดเริ่มประกาศธรรมคนเริ่มรู้จักโภคทรัพย์ก็เริ่มมาเห็นบ้าเหตุของท่านทำบารมีของท่านมาคนมันจะได้ทานพวกนี้นี่โภคทรัพย์ ส่วนบริวารเนี่ย มันจะมีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าใครจะมีนะ อย่างอาจารย์เนี่ยบริวารเยอะทำเหตุของตัวเองมาคนมากขนาดเนี้ย ฆราวาสกี่คนวันที่สอนทำอาจารย์แบบอาจารย์แล้วมีคนมานั่งรายล้อมมากขนาดเนี้ย
ยังไม่เห็นครับ
ใช่มันไม่มีอ่ะ ถ้าทำก็ยังอาจารย์ก็ยังไม่เห็นแต่แม้กระทั่งตัวเองสอนธรรมะด้วยกันก็ยังไม่เห็นว่าจะมีคนมานั่งอย่างอาจารย์จัดหมอเสียงเดือนหนึ่ง 3,000 คนอย่างเงี้ยทุกเดือนใครทำได้ยังไม่มี ตอนนั้นเชื่อมจิตทำอ่ะคนเป็นพันคนนั่นได้รับอิทธิพลมาจากหมอดูด้วยนะเขาจึงจัดงานเยอะได้ใหญ่ได้ขนาดนั้นแล้วก็จัดแค่ไม่กี่ครั้งก็จบไปของอาจารย์นี่จัดมาเป็นปีนะ เฉพาะหมอเสียงอย่างเดียวนี่จัดมา10 ครั้งนะครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2,000 คนนะ มันทุกครั้งเลยนะแล้วเราเห็นงานในงานหมอเสียงนี่คนมหาศาลขนาดนั้นนะ แล้วแต่ละคนคือมานั่งฟังธรรมมานั่งสมาธิภาวนา เนี่ยไอ้เหตุปัจจัยแบบเนี้ยอินทรีย์บารมีแต่ละคนทำไม่เหมือนกันพยายามอยากจะได้บริวารมากแค่ไหนก็ไม่ได้ไม่มีทางได้แต่ถ้าเขาสร้างเหตุอินทรีย์บารมีมาไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยมาเยอะกว่านี้เยอะอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่า สิ่งหนึ่งที่อาจารย์รู้คือโภคทรัพย์ของอาจารย์ในทางโลกนะมีประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าอาจารย์เข้าวัดนะแล้วเป็นพระโภคทรัพย์อาจารย์มากกว่านี้เยอะมากแบบนับประมาณไม่ได้